รายการต่อไปติดตามรับชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าสามกันค่ะ พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้นะคะปัสสธิยาอัสติทุกขังวิหารติเมื่อใจไม่สงบย่อมอยู่เป็นทุกข์และสำหรับภาพปิดท้ายข่าววันนี้ค่ะความพยายามช่วยเหลือครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในรัฐเคนตักกี้รถ บรรทุกกึ่งรถบรรทุกที่ห้อยลงมาจากสะพานเมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะคะการสอบสวนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ยังคงดำเนินต่อไปเราลากันไปพร้อมภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ